วันนี้พี่ก็จะไปทำภารกิจปลอมเป็นเบคอนและออกไปตามหาเด็กขี้แค้นโดยเด็กขี้แค้นในวันนี้มีคิวถึง สองหมื่น คิว เรามาดูกันว่าเขาจะตึงขนาดไหน โดยตัวที่พี่จะใช้ในวันนี้ก็คือ Suiryu ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานั่นเอง ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ลายด้วย มาผมในเช้าที่สดใสของ The Strongest Battlegrounds นี่ไง พี่ก็เข้ามาในโหมดปกตินะครับผมอ่ะพี่ก็เจอพ่อหนุ่มคนนี้ที่มีออร่าทามิน สองหมื่น คิว มา พี่ก็จะจัดให้เลยเพราะว่าเขา dash ใส่พี่นั่นเองนะ เหมือนว่าเขาจะเอาอ่ะ ก็มาดิครับจัดให้ได้เสมอ เอาดิหนึ่งสองสามอัปคัดงัด เอ้าโดนใครมาหนึ่งเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับผม skill สองโดน นี่ไง skill หนึ่งมั่วไม่เป็นไรครับผม ตามมาย่ำกระหม่อมเป่าด้วย skill สามต่อบนจังหวะนี้ยังไงต่อยถึงถอยออกมาดูจังหวะก่อนนะผม เอ้าเฮ้ยเฮ้ยอะไร โอ้โหว่าจะสมานฉันท์นะเมื่อกี้ นี่ไง skill สองตบไปต่อยหนึ่งต่อยสองย่ำกระหม่อมแล้วกด skill สองอีกครั้งหนึ่งตะด้วย skill สามอ่าต่อยได้ครับผมไอ้วันหนึ่งสองสามงัด skill หนึ่งขึ้นมาครับผม เรียบร้อยไหม มันจะยังฮะ นี่ไงย่ำกระหม่อมโชว์ไปอีกหนึ่งที โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมถ้าใครไม่กดไลค์พี่เนี่ยรับรองว่าเจอเมกาเบคอนแน่นอนเลยครับผม หลังจากที่พ่อหนุ่มคนนั้นโดนจัดการเขาก็มาอีกรอบนะครับผมจังหวะนี้พี่ก็จะจัดให้นะครับผมมาตอนนี้พี่ก็ยังเล่น Suiryu อยู่นะครับผมปราบเขาให้แล้วต่อยหนึ่งต่อยสองย่ำกระหม่อมจับ skill สามเอ็มหนึ่งสองสามอืมโดนเป่าเคาะจังหวะนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเล่นไซตามะนะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่มาครับผมเขาได้เปรียบเรื่อง skill เรานะเพราะเขา skill มีอยู่สามสี่สี่ skill นะเรามีสามเองป่าเขาให้งัด skill หนึ่งขึ้นมาครับผมจังหวะนี้นี่ไง เอาไหมอืมไม่โดนอ้าวซวยแล้วครับผมโดนแน่แน่ต่อยหนึ่งสองอือหือเอาประคัดงัดมาครับผมไม่เป็นไรครับผมแหลกดอออก เอาโดนรวบสอง อือโอ้โหบล็อกได้อยู่จังหวะนี้ skill สามย่ำกระหม่อมครับผมจังหวะนี้ตีไงอีกครั้งหนึ่งอุ้ยเขาเล็กดออ่าซวยครับผมโดนบล็อกพี่ งัดหนึ่งขึ้นมาครับผมจังหวะนี้ ยังไงรอ skill สองเอ้ยเตะไม่โดนเขา dash ออกไปก่อนนี่ไง dash ต่อยได้ครับผมเอวันหนึ่งสองสามอัพคัดงัด skill สามมาพอดี โอ้มันต่อยมั่วเลยว่ะสวัสดีครับนี่จะไปไหนฮะเลื่อนๆน้อยๆโอ้ อะไรวะโดนดึงโอ้ยหินผมอีกโอ้โหไอ้นี่มันจะล้านพี่มาน้อง นี่ไง skill สองโดนเรียบร้อยโอ้โหพี่ได้ kill นะครับผมเป็นไงครับผม ปิดด้วย skill สองมันบลอเท่ มา นี่ฮะจะล้านพี่เหรอเมื่อกี้เหรอฮะเอาไงครับผมพ่อหนุ่ม นี่ไง อย่าอย่าพูดนี่จะไปไหน เอ้ามันมาแล้ว นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะพ่อหนุ่มคนนี้เอาโดนดูอีกแล้ว โอ้โหเดี๋ยวพี่ขออนุญาตออกจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผมเพราะว่าตรงนี้มันมั่วเหลือเกินนี่ไงรวม skill ดึงขึ้นมาครับผมยังมานี่ ย่ำกระหม่อมด้วย skill สามต่อเลยครับผมรอจังหวะ dash ต่อยอ้าวโดนบล็อกสวยละ อุ้ยโอ้โหเหมือนว่าเขาจะไปเอา Suiryu มาเหมือนกันนะนี่ไง โดนเตะไปครับผมจังหวะนี้ต่อยหนึ่งต่อยสองย่ำกำหม่อมเหมือนกันตบ skill สองเอ้าไม่โดนสวยแล้ว ยังไงครับผมโอ้โหโดนงัดหนึ่งเหมือนกัน อืมเจ็บอยู่เจ็บอยู่นะมงคงใจเย็น อุ้ยอือหือนี่ไงแดดหน้าต่อยได้ผมงัดด้วย skill หนึ่ง จังหวะนี้ยังไงครับผมเดี๋ยวมาหนึ่งสองสาม รอจังหวะบล็อกครับผมอ่าดียังบล็อกได้ ไปครับผมจังหวะนี้นี่ไงเอามีคนมาแจมสวยแล้วครับผมเหมือนว่าเขาจะกด ulti รีเลือดขึ้นมานะครับผมอ่าไม่เป็นไรครับผมแดดหนึ่งสองสามรวม skill หนึ่งครับผมอย่างนี้งัดขึ้นมา ย่ำกระหม่อมด้วย skill สามยังไงครับผมอุ้ยโดนต่อยขัดเอารวบหนึ่งคืนมาครับผมอย่างนี้เอื้อเจ็บอยู่โอ้โหเจ็บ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 เลือดเหลืองแล้วนี่ไงแหลกดอกมาอืม skill สองไม่โดนเสียดายว่ะไม่เป็นไรครับยังต่อยโดนอยู่นะย่ำหม่อมลงไปครับผมจับ skill สามโอ้โหโดนดึงเฉย อะไรวะเนี่ยมาถอยออกมานิดนึงครับผมนี่อ่ะต่อยหนึ่งต่อยสองรวบด้วย skill หนึ่งครับผมงัดขึ้นมา ด้วย skill สามย่ำกระหม่อมตามไปครับต่อยด้วย skill สองอ้าวโดนนะนี่ไงแตกหรือเปล่ายังไม่แตกว่ะเฮ้ยนี่มันเทิงทนนานเลยครับผมก็ธรรมดาครับผมมีออร่าสองหมื่น kill นะต้องตึงมืออยู่แล้วพ่อหนุ่ม นี่ไงมั่วแล้วกูกูงัดมั่วแล้วน้องฮะนี่ไง <laughs> ไม่โดนสวยแล้วครับนี่อ่ะเอ็มหนึ่งสองสามเรียบร้อยเอ้า มาจากไหนเนี่ยโอ้โหกาโลเปิด ulti ครับผมสวยแล้วเกือบแตก อย่าอย่าพึ่งครับผมยังไงย่ำสามไปก่อน อืมเอ้าโดนจับโอ้เกือบแตก กด ulti เลยครับผมจังหวะนี้ จะไปไหนอ่าเคาน์เตอร์มั่วนี่ไงอ่าฮ่าย่ำสามมาไปไหนแล้วจะไปไหนครับผมแดดหน้าต่อยเอาได้เฉยเอ็มหนึ่งสองสามวัดอะไรวัดอะไรไม่รู้จักเด้งเลือดหรอฮะไม่รู้จัก ulti เด้งเลือดหรอนี่ไงฮะเมื่อกี้เปิดใคร คิดว่ามี ulti แล้วเก๋าเหรอฮะ ย่ำงำหม่อมครับผมงัด skill หนึ่งขึ้นมาครับผมจังนี้ ย่ำสามต่อ เตะสองอุ้ยไม่โดนเสียดายว่ะ อ้าวมั่วมั่วมั่วมันก็มั่วเหมือนกันเลยว่ะนี่ไงต่อยได้นะจังหวะนี้ skill หมดครับผมแดดหน้าต่อยไม่โดนบล็อกก่อนจังหวะนี้แดดตอง โดนจับอ่ามั่วแล้วไม่โดนเหมือนกันกูก็ไม่โดนมึงก็ไม่โดนนี่ไงเคาน์เตอร์มั่วว่ะนี่ไง ย่ำกระหม่อมจับ skill หนึ่งขึ้นมาครับผมนี่ไง ไปกันต่อเอาผู้หนุ่มคนนี้อีกแล้วว่ะ นี่ไงผู้หนุ่มสองหมื่น kill ยังไงครับผม งัด skill หนึ่งขึ้นมา นี่ไงตบซะหน่อยฮะนี่สั่งสอนเอ้าโดนบล็อกครับอือหือสวยแล้วโอ้สวยแล้วครับผมนี่โดนงัดสองเมื่อกี้ โอ้โหตึงจัดโอ้โหมันก็เล่นตึงเหมือนกันนะเนี่ยสวยแล้วครับผมเดี๋ยวนี้ เลือดเราเหลือน้อยกว่าเขาด้วย เตะอ้าวโดนเฉยนี่ไง ย่ำสามเอ้าย่ำสามไม่โดนสวยแล้วอุ้ย ไม่โดนว่ะ อ่ามันก็ไม่โดนเหมือนกันงัด skill หนึ่งขึ้นมาครับผมจังหวะนี้ ยังไงย่ำสามต่อวูแรงอยู่ก็ได้อยู่จะได้อยู่นี่ไงต่อยหนึ่งต่อยสองอ้าวไม่โดนเตะสองอุ้ยเตะสองไม่โดนสวยแล้วครับผมต้องกะจังหวะดีๆนะ skill สองมันกะยากนิดนึงเนี่ยถ้ายังไม่มีความชำนาญก็ต้องกะระยะให้แม่นๆเอานี่ไงต่อยได้ย่ำกระหม่อม skill หนึ่งขึ้นมาครับผมจังหวะนี้ย่ำสามต่อแต่ก็เปล่า นี่ไงเรียบร้อยไปเลยครับโอ้โหตึงจัดครับผมเบคอนตัวนี้ มาอีกแล้วโอ้โห ดูเหมือนว่าเขาจะแค้นเราจัดเลยวะน้อง อะไร ก็มาดิก็มาดิโอเตะโดนเฉยนี่ไงย่ำสองต่อเอาเขาแดดออกว่ะ อืมโดนแล้วโดนร่วมหนึ่งคืน สวยแล้วครับน้องอู้ ย่ำสามต่อครับผมตรงนี้แรงอยู่ ต้องกะจังหวะดีๆนะครับผมเพราะว่าเขาก็แดดตึงเหมือนกันนะงัดหนึ่งขึ้นมาครับผม เอมาหนึ่งสองสาม แดดหน้าออกครับผมเมื่อกี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบล็อกได้นะ skill สองก็ไม่โดนอีกว่ะโอ้โห ยากนิดนึงครับผมต้องกะจังหวะให้ดีๆนะนั่นเองนะ เดี๋ยวพี่ต้องเล่นให้มันชำนาญก่อนว่ะไอตัว Suiryu นะครับผมเดี๋ยวพี่จะเอามาสอน combo นะ buff เขาให้ uppercut dash วน ย่ำกระหม่อม skill สามออกไม่โดนนะ dash ต่อยหนึ่งสองรวบ skill หนึ่งอ่ะได้อยู่ งัดขึ้นครับผมจังหวะนี้ รอจังหวะ skill สองอืมเขาออกไปก่อนว่ะต่อยหนึ่งต่อยสองเอาต่อยขัดได้เอาคัด dash วนอืมช้าไปหน่อยเอ้าโดนเตะโอ้โหดีนะ dash ออกทันเรียบร้อยครับผม นี่ไงย่ำกระหม่อมโอ้ช้าไปหน่อยครับผมจังหวะนี้ มาเอามาดินี่ไง dash ต่อยได้ dash หน้าชนเอ้าโดนบล็อกเฉยแตกไหมเนี่ย เกือบ อย่าพึ่งอย่าพึ่งครับผม นี่ skill สามสวนไปครับผม skill สองไม่โดนอู้หูโดน dash หน้าต่อยครับ ยังไงฮะจังหวะนี้อ่าเขา skill มั่วเหมือนกัน ต่อยหนึ่งต่อยสองอู้ก็ skill สามเหมือนกันแหละว่าแต่ว่าไม่โดนอุ้ยโดนเตะเฉยเฮ้ย โอ้โหโดนเขาเตะ skill สองแตกไปเลยจังหวะนี้ มา ไปกันต่อครับผม จังหวะนี้ยังไงเฮ้ยอืมดูเชิงกันก่อนมาเด็กครับก็มาดูอุ๊บเนี่ยเดี๋ยวต่อยหนึ่งสองสาม จับด้วย skill หนึ่งงัดขึ้นมาครับผมจังหวะนี้ย่ำ skill สามต่อเตะสองเอาโดนเฉย เนี่ย follow ตาม เว้ยเขา dash ออกว่ะจังหวะ skill สองเราเอาต่อยได้ครับผมเอวันหนึ่งสองสาม uppercut dash วนต่อยได้ อุ้ยเขาเล็กดอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงต่อยหนึ่งเอาต่อยได้เฉยเอามันรีเลือด โอ้โหรีเลือดเฉยเกือบแตกเมื่อกี้ มาเราก็ยังเหลือรีเลือดอยู่เอ้าโดนเตะแล้ว มันมาเตะแม่นจังวะ โอ้โหนี่มันเตะ skill สองแม่นมากเหมือนจะมันเตะโดนเยอะกว่าพี่นะ skill สองอ่ะ กูเตะลมมากเลยว่ะน้องไม่เป็นไรครับผมเรายังมี combo dash ตึงบล็อกตึงเราอยู่ครับผมอย่าไปหยองนี่ไงงัด skill หนึ่งขึ้นมาเอาได้เฉย นี่ยำกำมอม นะไม่โดนครับผม เอ้าโดน dash หน้าเฉยโอ้โหเมื่อกี้บล็อกไม่ทัน โดนงัดแล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โหจำสามมามันเตะแม่นจังวะโอ้โหนี่กูจะเตะไม่โดนเลย <laughs> เออไอ้เหี้ยยำกระหม่อมแหลกออกมา ยิง skill สามใส่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งนี่เข้ามา บาเขาให้อุ้ยโดนต่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บแล้วกูเจ็บแล้วน้องเออโดนเตะสองอีกเอ้าโหดีจังหวะออกนี่ไม่เป็นไรครับผมพี่รีเลือดขึ้นมา นี่ยังไงล่ะย่ำกระหม่อมอ่าเขาเหล็กดอว่ะเขาเหล็กดอส่วนพี่อุ้ยโดนย่ำกระหม่อมโอ้โห skill สามต่ออีก สวยแล้วครับอือย่ำสองอีก สวยแล้วครับยังไงเอาต่อยได้ไอ้วันหนึ่งสองสามเอาไปได้โดนต่อยเดี๋ยวตามโอ้ไม่ได้ว่ะ ช้าไปหน่อยครับผมเด็กอ่าบล็อกได้จังหวะนี้ย่ำกระหม่อมโชว์ไปหนึ่งทีเตะโดย skill สองแล้วก็งัดคอคมๆอ่ะไม่โดน <laughs> งัดคอไม่คมเลยผมจังหวะนี้ แดดมา ย่ำ skill สามอ้าวโดนอยู่ ย่ำ skill อืมเอาโดนต่อยอีกแล้วโอ้ skill สองมันแม่นว่ะเฮ้ย ยอมรับยอมรับไอ้ตัวนี้ skill สองมันแม่นอยู่ งัดหนึ่งครับผมจังหวะนี้ นี่อ่ะย่ำสามต่อเรียบร้อยไปเลยครับผมนะขอ finisher หน่อยฮะก็สมสองหมื่น kill อยู่นะมีออร่าสองหมื่น kill skill มันแม่นดีเอานี่ไงพี่ก็โดนเหมือนกันเราวะเตะแม่นขึ้นนะก็มาดีครับก็มาดีวุกวุกอ่ะเอ็มันต่อได้ครับผมย่ำกระหม่อมงัด skill หนึ่งเฮ้ยเหล็กดอ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันเปลี่ยนตัวว่ะ เอาเดดวน นี่เตะสองไม่โดนเหมือนเขาจะไปเอากาโร่มานะผมจังวันนี้นี่ไงย่ำกระหม่อมดักไว้เลย มาเด้ แดดหน้ามาไม่โดน แดดหน้าเหมือนกันโอ้โหโดนต่อย สวยและโดนจับหนึ่งครับผม อ่ามันจะหลอกให้เราเหล็กดอไม่เหล็กดอเว้ยเอ้าเดี๋ยวโดนเคาน์เตอร์ว่ะ สวยแล้วเฮ้ยโดนเหยียบอืมเหล็กดอก่อนเอวันหนึ่งสองสามงัดด้วย skill หนึ่งครับผม จังหวะนี้เหยียบสามต่อ รอจังหวะเตะสองโอ้โหเตะไม่โดน โดนแทนแล้วจังหวะนี้ยังไงครับผมอ้าวบล็อกได้ต่อยอืมแดดออกก่อน แดดต่อยโอ้โหเขามีเคาน์เตอร์โอ้โหมันมีสี่ skill อีเหมือนไส้ว่ะ น่าจะมีเคาน์เตอร์บ้างว่ะตัว Suiryu นะพี่หวังว่านะอยากให้มันมีเคาน์เตอร์ว่ะ เพราะว่าแค่สาม skill มันก็แบบ combo โหดแล้วนะอืมนั่นแหละ นี่อ่ะจับมั่วอ่ะไม่โดน สองเอาโดนเฉย follow ตามจังหวะนี้เอมาหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อมเอาโดนเคาน์เตอร์ โอ้โห เหลือจะเชื่อเอามีเคาน์เตอร์ว่ะ งัดครับผม งัดโดนนะไม่ใช่เคาน์เตอร์เมื่อกี้แหลกดอย่ำกระหม่อมโชว์อีกทีนึง มามีเคาน์เตอร์แล้วไงครับผมมีแต่สองเว้ยไม่โดนโอ้โดนเคาน์เตอร์อีกแล้วโอ้โหโดนเคาน์เตอร์ไปสามสี่รอบแล้วว่ะ โอ้โหถ้าแบบ Suiryu มีเคาน์เตอร์เนี่ยพี่บอกเลยว่าตึงจัดนะครับผม ย่ำกระหม่อมอีกงัดหนึ่ง อ่าเรียบร้อยได้ kill ไปแล้วครับผมอ่าสู้กาโร่ได้นะสองหมื่น kill ก็ได้อยู่ครับผมมาเหมือนเขาจะ มาอีกแล้วว่ะอันนี้แค้นจัดเลยว่ะ <laughs> มันไม่ยอมจริงนะเว้ยนี่มันไปเอากาโร่มานะครับผมไปครับผมแม่จัดให้ อืมงัด skill หนึ่งขึ้นมาครับผมเนี่ยย่ำสามต่อเอา combo ง่ายๆไปกินโอ้ไม่โดน นี่ไงดักต่อยได้อ่านึกว่าจะเคาน์เตอร์ไม่เคาน์เตอร์ว่ะเอ้ามันเคาน์เตอร์ถูกจังหวะ เฮ้ย จังหวะเคาน์เตอร์มันก็เอาเรื่องนะ แดดหน้าไม่โดน ยังไงครับมาดิต่อยหนึ่งต่อยสองเอ้า อืมเหล็กดอมาต่อยคืนนะผมย่ำ skill สามเอ้า แล้วใครมาผลักตัวนั้นมาใส่วะโอ้ มันไม่โดน skill สามพี่เลยเมื่อกี้ โดนแดดหน้าต่อยอีกโอ้ย่ำกระหม่อม เรียบร้อยกูแตกเลยอย่างวันนี้โอ้โหไม่น่าเลย ไปกันต่อครับผมพี่ขออนุญาตเอากาโร่มา ขอสู้กับไอ้ตัวนี้นะครับผมเพราะว่ามันตึงอยู่นะ รู้สึกว่า Suiryu ของพี่มัน skill น้อยเกินไปครับผมแหลกดอมาสวนเอวันหนึ่งสองจับด้วย skill สองครับผมย่ำ skill สามอ่าได้เฉยเดี๋ยวเอาหลังต่อยหนึ่งต่อยสองจับ skill หนึ่งครับผมตัดเลือดไปก่อนหนึ่ง combo แดแล้วก็เตะไม่มันลุกขึ้นมาก่อนว่ะแต่มันพลาด skill หนึ่งไปนะ อ่ะต่อย เอ้า เคาน์เตอร์หรือเปล่าเมื่อกี้ มองไม่ชัดหรอกตัวมันดำ มามันมีออร่าดำด้วยนี่อ่ะแดดต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill สองครับผมจังหวะนี้ย่ำกระหม่อมสามเอ้าไม่โดนเอวันหนึ่งสองสามจับ skill หนึ่งก็ได้เห็นไหมโดนเอวันหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อมอ่าโดนจังหวะนี้แดดต่อยหนึ่งสองสามเคาน์เตอร์อ่าฮ่าเรียบร้อยลงล็อกดังป๊อกแหลกนะครับผมจังหวะนี้โอ้โห อะไรจะตึงขนาดนี้ครับผมเบคอนตัวนี้มาเอาอีกเหรอเอาอีกก็ได้นะครับผมจังหวะนี้แดดหน้าต่อยหนึ่งยังไง ไม่โดนนะผมอืมแดดวนด้วยยังไงครับผมแดดหน้ามาไม่โดนบล็อกครับผมอุ้ยโดนย่ำสามอ่ะเขาไปเปลี่ยนเป็นตัว Suiryu มาครับผม อ่าเตะไม่โดนโดนครับผมจังหวะนี้เอวันหนึ่งสองสามจับสองเหยียบสามขึ้นมาเขาแหลกดอสวนโอ้โหแหลกดอมางัดหนึ่งเลยว่ะ อันนี้มัน skill มันคมอยู่นะ อย่าประมาทนะผมนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วโดน skill สามอีกแล้วผมบล็อกต่อยหนึ่งสองสาม ต้องระวัง skill สองของเขาให้ดีๆนะผมว่า skill สองเขาคมนะอ่าผมพูดไปเมื่อกี้กูเคาน์เตอร์รอเลยเป็นไง <laughs> จับสองครับผมตรงนี้นี่ไงงัดสามขึ้นมาแล้วหลังต่อยหนึ่งต่อสองจับด้วย skill หนึ่งตัดเลือดไปก่อนหนึ่ง combo ย่ำกับหม่อมโชว์อ่าไม่มีเคาน์เตอร์ว่ะสวยดิ แล้วต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามแล้วก็ทาวิต combo อุ้ยไม่โดน พลาดครับผมอย่างนี้มานะวิ่งงัดหนึ่งอ่างัดมั่ว ไม่โดนครับผมจับหนึ่งเรียบร้อยไปเลยครับผม ตีอ่ะเหยียบสามโชว์ไปด้วยเป็นไง ฮะไอ้เปล่าอุ้ยโดนเฉยนี่ไงมันมาแล้ว นี่ต่อยได้ครับผมทาวิต combo ยัดนะไปออกไปโดน อุ้ย โดนสวน skill สามมาโอ้ย่ำก็มอมอีก เฮ้ยเฮ้ยจะเอาตึงไปไหนฮะขอพี่โชว์หน่อยดิ นี่มันกาโร่นะครับต่อยหนึ่งต่อยสองจับด้วย skill สอง ลากคอมาเอ้าแหลกดอแล้วก็นี่ย่ำกระหม่อมลงไป เอ็มวันหนึ่งสองสามทาวิต combo ยัดหน้าแด้ล้อมหลังต่อยหนึ่งสองสามอืม skill หนึ่งไม่มาอย่างวันนี้ ถ้า skill หนึ่งมาแล้วแตกนะครับผมอ่าเคาน์เตอร์หลอกหลอกตัวเอง <laughs> อะไรวะเนี่ยนะ วีโอ้โหโดนย่ำสามแตกครับผมยังไม่โอ้โห แหลกดออกมาก่อนครับผมเดี๋ยวมันโดนงัดนี่ไงจับไม่โดนสวยแล้ว ต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามจับด้วย skill สองอ่ะเรียบร้อยไหม อุ้ยไม่เรียบร้อยว่ะ เนี่ยเขามีเหล็กดอเอ้าเคาน์เตอร์ลมอีกแล้ว แตก โอ้โห อุ้ยโดนเตะเฉยอือหือโดน follow ตามด้วย skill สองครับผมอืมเอาจัดเอาเยอะจัดนี่ไงมั่วว่ะ เรียบร้อย นี่มางัดอะไรตอนนี้ตอนเขานอนอยู่อืมโอ้ยมาอีกแล้วเหรออุ้ยมันเปลี่ยนเป็นไซตามะ <laughs> โอ้ไอตัวนี้มันเปลี่ยนเล่นหลายตัวว่ะนะมันเล่นได้หลายตัวเนี่ย สวัสดีครับไซตามะก็มาดีครับคิดว่าพี่กลัวเหรอฮะนอกจากทัตสึมากิพี่ไม่กลัวตัวไหนทั้งสิ้นนะครับผมอย่างวันนี้มาดีอ่างัดมั่วต่อยหนึ่ง แดดหน้าไม่โดน ยังไงครับอ่ามั่วอีกแล้วนี่ skill มั่วนะมงคง แดดหน้าไม่โดน ยังไงครับผมอืมอุ้ยแดดตรงอืมจับหนึ่ง เกียวโต combo ไม่โดนเอ้าเหล็กดอไปโอ้โหโดนต่อยทิ้งฮะ จังหวะนี้ไงเข้ามาดีครับ ไม่เข้าพี่เข้านะ เนี่ยเดี๋ยวต่อยหนึ่งสองสามสี่ทวิต combo ยัดหน้าไปต่อยหนึ่งสองสาม skill ยังไม่มาผมยังเสียดายอยู่ ต่อยหนึ่งอุ้ยไม่โดนเนี่ยต่อยหน้าได้หนึ่งสองสามจับด้วย skill หนึ่งครับผมจังหวะนี้ แล้วก็แดดเหยียบหน้าครับผมแดดเอาหลังต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill สองเอ้าแต่ไม่โดนแต่เคาน์เตอร์โดนนะครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยไปเลยโอ้โหพี่ตั้งใจให้ skill สองไม่โดนนะเมื่อกี้จะได้ปิด combo ตึงๆ เอามันเกิดตรงนี้เลยอะไรครับผมอะไรคือม็อบม็อบไซโคไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยมันจะหลอกให้เราเคาน์เตอร์เหล็กดออ่ายากว่ะน้องเนี่ยต่อยทิ้ง โอ้เราเสียเลือดแล้วว่ะครึ่งหลอดไปแล้วอ่ะมันเกิดตรงใกล้เรา เสียเปรียบว่ะมา เนี่ยแดดต่อยหนึ่งบล็อกต่อยบล็อกต่อยไม่โดนว่ะ มาดิแดดหน้ามาเอ้าแดดหน้ามาอย่างนี้ก็โดนดิครับผมทาวิ combo ยันหน้าไปต่อยหนึ่งสองเอ้า มันต่อยสวนกูได้ไงวะโอ้โห พี่ต่อยไม่โดนได้ไงมงคงเอออุ้ยเชี่ยเอาแล้วกูแตกได้เลยเรียบร้อย มาผมอ้าวต่อ นี่ยังไงล่ะยังคงเหยียบสาม งัดขึ้นมาแล้วก็ทาวิ combo เดี๋ยวเอาหลังต่อยหนึ่งต่อยสองจับด้วย skill หนึ่งอ่า นี่ปล่อยไหลหนึ่งสองสามจำกระหม่อมอุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้มันลุกขึ้นมาก่อนอือหือโอ้โห เอาเรื่องจัดเจ็บอยู่ มาผมต่อยหนึ่งต่อยสองอุ้ยมั่ว โอ้โหจับสองไม่โดนเมื่อกี้ สวยแล้วครับโอ้โหเหมือนมันจะตึงอยู่นะนี่โอ้มันเล่นไซตามะตึงอยู่ในน้องโอ้โห เฮียโอ้โหเจ็บเลย เดี๋ยวแหลกดอกกลับคืนมาไม่งั้นแตกนะครับผมอ่าจับหนึ่งได้ครับผม เดี๋ยวมาหนึ่งสองสามอุ้ยเขาก็แหลกดอกเหมือนกัน มา วัดกันจังหวะสุดท้ายนะพูดเลือดเท่ากันต่อยหนึ่งต่อยสองเฮ้ยไม่โดน เอ้า เอ้ายืนโอ้มันก็ยืนนิ่งว่ะ นี่ จังหวะสุดท้ายเราคมกว่านะครับผมเขายืนนิ่งเมื่อกี้ มาเอามาอีกแล้วเหรอ มันไปเล่นอะไรตัวเนี่ย เหมือนจะเล่นกาโร่หรือเปล่า มาครับผมอุ้ยเหล็กดอสวนอ่ามาจับมากาโร่ครับผม สวัสดีครับ อ่ามันจะหลอกให้เราเด็กดอนี่ไงแดนหน้ามั่ว ทาวิคอมโบยันหน้าไปเฮ้ยไม่โดนเอ้าโดนสวนอือหือโดนสวนเนี่ยต่อยหนึ่งต่อยสองเอาจับหนึ่งไม่โดน จอมันสั่นนะช่วงเนี้ยโอ้ยพวกนี้มันเล่นตัวที่มันแบบทำจอสั่นมากเลยว่ะ มาครับผม ยังไงฮะมาดิ เอาเปล่าไม่เอาพี่เอานะอืมแดนหน้าต่อยเอาได้เฉยจับด้วย skill สองครับผมจังวันนี้งัดสามขึ้นมาแดนหลังต่อยหนึ่งต่อยสองทาวิทคอมโบยันหน้าแล้วก็แดนต่อย เอ้าเขากดเคาน์เตอร์รับเลยอ่ะ โอ้โหช้าไปหน่อยนะเมื่อกี้ มา ยืนมองหน้าโอ้โหโดนแดชเฉยสวยแล้วครับผมแตกไปดิเอาเหล็กดอกลับขึ้นมาจับด้วย skill หนึ่งเอาเคาน์เตอร์มั่ว เกือบโอ้โหเกือบเลยเมื่อกี้ จังหวะแบบ หนึ่งสองทาวิท combo อ่าเหล็กดอได้อยู่เอาเคาน์เตอร์สวยดิ เนี่ยจับสอง แล้วก็เหยียบสามขึ้นมาแตกเลยวาย อะไรจะตึงขนาดนี้ครับเนี่ยโอ้โหถ้าใครเจอเบคอนตัวนี้ที่ไหนก็ระวังตัวให้ดีระวังเบคอนตัวนี้ตบกระบาลเอานะครับผมเฮ้ยมีใครตึงกว่านี้หรือเปล่ามงคงเอามาอีกแล้ววะ โอ้มันมาไวยังวะ <laughs> นี่ดูเหมือนจะร้อนจัดเลยว่ะเฮ้ยร้อนที่หัวเปล่าฮะได้แดงๆสวยแล้ว โอ้โหโดนเคาน์เตอร์แหลกดอสวนจับด้วย skill หนึ่งแล้วก็เกี่ยวตัวไม่โดนโดนโอ้โห โดน dash สวนกลับนะผมจังหวะนี้แหลกดอมาต่อยหนึ่งต่อยสอง ทาวิ combo ว้าวทาวิ combo เก่งว่ะ โอ้ยเมื่อกี้เกือบโดนแล้วครับผมเคาน์เตอร์เป่าออกไปก่อนโอ้โหเราเสียเปรียบเรื่องเลือดนะเมื่อกี้ เลือดเราแค่ครึ่งหลอดเองนะเหมือนว่าเขาจะเกิดไกลเกินไปมา มาดิครับพี่สู้ได้เสมอน้องเอ้ย อืมเอาเปล่าแดดหน้ามา อ้าวต่อยหนึ่งต่อยสองได้เฉยอืมทาวิ combo dash โอ้โห โดนโอ้โหโดนมานั่งอะเมื่อกี้อะมานั่งมันบังครับผมเออโดนบล็อกเฉยเรียบร้อยเออมีแหลกดอว่ะน้องนี่ไงอ่ะจับด้วย skill หนึ่งเหยียบสามเอ้าเขาแหลกดอยังไงครับผมเข้ามาดิครับเข้ามาดิวุกวุก เนี่ยแดดมาไม่โดนเอ้าเคาน์เตอร์อีกแล้ว <laughs> นี่ไงนี่ไงเคาน์เตอร์มั่วเหรอทวิ combo ยันหน้าเอ้า ต่อยไม่โดนเอียกูก็เคาน์เตอร์มั่วเรียบร้อย bye bye โอ้โหแตกเพราะว่าเคาน์เตอร์มั่วนั่นเองครับผม อ่ะไปกันต่อจังหวะนี้ไม่มีใครยอมใคร อะไรครับผมอะไรครับผม นี่ไงนี่ไงสวัสดีครับ แดดต่อยหนึ่งสองเฮ้ยไม่โดนว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนจับแล้วโอ้ มันจะดังเราหรือเปล่าเมื่อกี้มันวิ่งใส่รั้ว เอามาดิ นี่อ่ะต่อยหนึ่งเอ้าโดนเคาน์เตอร์โอ้มันก็เคาน์เตอร์ตึงเหมือนกันนะเนี่ยเคาน์เตอร์ถูกจังหวะนั่นเองนะครับผม มาอะไรต่อยหนึ่งอืมไม่โดน แต่ต่อยโอ้โหโดนวนต่อยครับผม ยังไงครับผมยังไม่โดนนะ อืมหาจังหวะต่อยหนึ่งต่อยสองเอาจับหนึ่งได้ครับผมอย่างนี้เกียร์โต combo อืมแหลกดอกไป ต่อยได้เอาหนึ่งสองสามแล้วก็ทวิต combo จะหน้าไป ดักต่อยอ่าเคาน์เตอร์มั่วนี่ไง เหยียบสามขึ้นมาครับผมอย่างนี้ต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามทวิต combo ยัดหน้าไป ต่อยหนึ่งต่อยสองเอาบล็อกได้ว่ะเอ้า ไอ้วะเนี่ย เอ้ยเอ้ยใจเย็นอย่าเสือกอย่าเสือกน้อง โอ้โหลาดเต็มเต็มหน้ากูเลย มึงต้องโดนแล้วน้องโอ้มันลาดพี่ เฮ้ยตีไงฮะจะหนีไปไหนฮะมาขอให้พี่ต่อยหน่อยโอ้โหมันวิ่งหนีจัดเลยว่ะกูขอเปลี่ยนเป็นโซนิก มาจะหนีไปไหนคิดว่าจะรอดเหรอฮะ อุ้ยมันลาดคนอื่นด้วยอะน้องนี่อะรวมสามมาเอวันหนึ่งสองสามโอ้ ออกเกมหนีเจ้ยโอ้โห โอเคครับผมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า